สวัสดีเพื่อนๆ ป้านัทซื้อถั่วมิกมา ถั่วมิกก็คือผสมแบบนี้นะเนี่ย หลากหลายอย่างเนี่ย 600 กรัมเมื่อวานนี้ว่าจะมาทำ คุกกี้ธัญพืชแบบไม่ต้องอบอ่ะ จะเหลือให้ป้าทำไหม เพราะว่า พอมาเทใส่ ไอ้นี่ไว้นะ ผัวเดินมาก็หยิบ ลูกเดินมาก็หยิบ เหลือถึง300 กรัมไหมเนี่ย เดี๋ยววันนี้ว่าจะลองทำดูอีกที เพราะว่าในสต็อกหมดแล้ว มีแค่นี้ก็ทำแค่นี้แหละ ส่วนผสมเขาก็ไม่ได้เยอะนะเพื่อนๆ อันนี้ป้าใส่ข้าวโอ๊ตด้วย ก็คือจะเป็นคุกกี้ข้าวโอ๊ตธัญพืช ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะ ไอ้น้ำผึ้งเนี่ย ป้าจะใส่ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะ ทำไมต้องใส่ เวลาใส่ น้ำผึ้งเนี่ย มันจะ ทำให้ส่วนผสมของเราอะ จับตัวกันดี แล้วก็ความหวาน ป้าจะใช้ตัวนี้นะ แต่ไม่ได้ใช้ทั้งกล่องนะ กล่องนี้มันมีกี่กรัมมาเนี่ย300 กรัม ถ้าใส่ทั้งกล่องมันจะหวานเกินไป เพื่อนๆดูนะ มันคือ อินทผลัมบ้านเราเลยนะ เนี่ยป้าว่าจะใส่สักครึ่งกล่อง แต่ก่อนใส่อย่างนี้ไม่ได้เด้ น้ำตาลไม่ใส่นะ จะใส่แค่ตรงนี้แหละ ใส่อย่างนี้ไม่ได้นะ <laughs> ต้องเอาไปแช่น้ำให้มันนิ่มก่อนเนี่ย มันแข็งเห็นปะ ถ้าแบบนี้เขาจะเอาเม็ดออกแล้ว เนี่ย อินทผลัม ใส่สักครึ่งกล่อง แช่น้ำให้มันนิ่ม แช่น้ำให้มันนิ่มซะก่อน บอกไม่ได้นะว่านานแค่ไหน อาจจะแต่ป้าเวลาแช่ป้าใช้น้ำร้อนนะ ประมาณสัก20 นาทีมันก็นิ่มแล้วน้ำร้อนนะ หลังจากนั้น เอาแต่ตัวอินทผลัมนะ มานวดรวมกับตัวนี้นะ มานวดรวมกับส่วนผสมนี้ กับน้ำผึ้ง2ช้อนโต๊ะ ก็หลังจากนั้น ปั้นเลยเพื่อนๆ ตอนนี้ป้ายังไม่ได้ทำให้ดูหรอกนะ เพราะว่า สายๆป้าจะทำป้าต้องเอานี่แช่น้ำร้อนก่อน วันนี้นึกขึ้นได้ว่าซื้อมาวางไว้เดี๋ยวมันจะหมดซะก่อนก็เลย แล้วอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ป้าใช้ก็คือว่า มันเป็นมะพร้าวอบแห้งนะ ยี่ห้อไหนก็ได้ขอให้มันมี เวลาเราปั้นขึ้นรูปแล้วเนี่ยเรา ปั้นเพื่อจะเอาไปแช่ช่องแข็งหรือตู้เย็น ต้องใช้ไอ้เนี่ยคลุกข้างนอก ไม่ให้มันติดอ่ะ ใครจะใช้งาก็ได้นะ แต่งาป้าขี้เกียจคั่วถ้าใช้งามจะหอมมากเลยนะ งามันต้องคั่วไงก็เลยขี้เกียจ ก็ประมาณนี้แหละเพื่อนๆเดี๋ยว สายๆวันนี้ป้าจะทำป้ามีเวลาอยู่แค่นี้ก่อนนะ ป้าอาจจะลงวิธีทำให้ดูหน่อยเพราะมีเพื่อนๆบางคนถาม จ้าสวัสดีจ้า